ป่ามันลื่นมันต้องเดินช้าๆระวังระวังค่ะ โน้นเห็ดอะไร ขึ้นไปดู โอ้เห็ดมันปู ไปดูไปดู โอ้ โหตรงนู้นก็มี เอาตรงนี้ก่อน โอ้เยอะเลย โอ้โห ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะแม่ Rin เข้ามาเก็บเห็ด ที่ป่า แถวแถวบ้านค่ะทุกคน เห็ดไม่ค่อยมีเลยอะ ไม่ค่อยออกเลยค่ะนี่ เห็ดมันปูกลุ่มเล็กๆ เมื่อกี้ <coughs> ออกจากบ้านมาสักพักฝนตกค่ะ โชคดีนะที่ตอนนี้ฝนมันหยุดตกแล้ว แล้วก็ แดดมันออกมานิดนึงค่ะทุกคน มีอยู่ดอกเดียว อ่า สองดอกดู นี่ นี่ค่ะ เจอแล้ว กลุ่มนี้ก็ได้ประมาณกำหนึ่งอยู่นะ นี่ค่ะทุกคน ดูสิ ว้าว แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ดูนะ ว้าว วันนี้ต้องเก็บไปแล้วก็ตัดขาไปด้วยเพราะว่ามัน เนี่ยขี้ดินมันเยอะค่ะ ฝนมันตกเนาะ หุย นี่ โอ้ย เอาไงดี เดี๋ยวไม่ยังไม่ตัดก็ได้ เดี๋ยวไปตัดที่บ้าน นี่อีกค่ะ โอ้ยขาอ้วนๆนะ นี่ นี่ หู หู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  นี่ค่ะทุกคนดูสิ นี่ วันนี้ใส่ถุงผ้านะ ตรงนี้อีก ตรงนี้ก็มีค่ะ เดี๋ยวไปดู ทางเดินมัน ทางเดินมันชันนะ ทุกคนดู ของจริงมันชันมากเลยนะ โอ้โห ตรงนี้ ดอกใหญ่เลยค่ะ โอ้โห นี่ มันอยู่ชั้นบนเอง มันอยู่ชั้นบนนี่เองค่ะเห็ด นี่ โห ว้าว สวยมาก นึกว่าจะไม่ได้เก็บซะแล้ว นี่ โอ้ น่าจะได้ครึ่งถุงอยู่นะวันนี้ นี่ นี่ ถุง เห็ดที่เจอไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นไปดูเลยค่ะ น่าจะเยอะอยู่นะตอนนี้ถ้าไม่มีคนไปเอาก่อนนะ เห็ดมันปูนี่แหละ โอ้ ไปดูตรงนู้นอีก ฝั่งนู้นค่ะนู้นเหลืองๆ โอ้ย มันยืนยากมากเลยตรงนี้ มันชัน แล้วมันก็ลื่นด้วย พอขึ้นได้นี่ก็ลงยากนะทีนี้ นี่ นี่ นี่ค่ะก็ แม่ลินเดินขึ้นมาอีกหนึ่งชั้น ซึ่งต้องบอกว่าเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็มาเจออยู่บนนี้นะคะ เป็นเห็ดมันปูอีกกลุ่มเล็กๆเนาะ ดีใจมากเลยแค่นี้ก็ดีแล้วนะ นี่ โห ดอกสวยๆเลยค่ะ นี่มันมาอยู่ชั้นบน ชั้นล่างนี่น่าจะมีคนมาเก็บแล้วนะ เนี่ย แล้วก็พอดีเลยนะ ไม่เปียก ไม่เปียกไม่แฉะ แล้วก็ไม่แห้ง กำลัง สดๆเลยค่ะ หอบเลยอะกว่าจะเดินขึ้นมาถึง เห็ดมันปูสวยๆค่ะ นี่หูยกลุ่มนี้นะ โห นี่ เอาไปนึ่งนะ กินกับส้มตำ นี่ ได้เยอะพอสมควรแล้วค่ะนี่ โอ้ยไม่เห็นนะ เยอะอยู่เยอะอยู่ เกือบครึ่งถุงแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เยอะอยู่หูตรงนู้นก็มี กว่าจะมาถึงนะ ล้มลุกคลุกคลาน โห ตรงนี้ สวยมากค่ะทุกคนดูสิ นี่ เวลาตอนนี้สามโมง ยี่สิบแล้วค่ะ เหนื่อย เห็ด เห็ดเหลือง เห็ดมันปูมีเยอะค่ะช่วงนี้ นี่ เมื่อกี้แม่ลินเดิน ขึ้นเขามาแล้วก็ ล้มลุกคลุกคลานมา <laughs> กว่าจะมาถึงตรงนี้แล้วก็ข้าม ข้ามตรงนี้มันจะเป็นคลองน้ำค่ะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเหวนะตรงนี้ เป็นเหว แล้วก็จะข้ามไปฝั่งนี้ ก็จะไปทะลุบ้านบนเขาของพวกเราพอดีค่ะ แต่ว่าเดี๋ยว ตอนนี้เก็บเห็ดที่นี่ก่อน อุ้ย ตรงนี้เป็นแค่บางส่วนนะคะ เดี๋ยวตรงนู้นเยอะเลยอะ ล้ม ข้างบน ตรงนี้ แต่ดอกเล็กๆเอง นี่ ตรงนี้ด้วย คิดว่าข้างบนนู้นก็น่าจะเยอะอยู่นะ แต่ว่าขี้เกียจเดิน เพราะว่ามันจะสี่โมงแล้วเดี๋ยวมันมืดก่อนค่ะ ต้องเดินลงก่อน กลับบ้านดีกว่า นอน เห็ดมันปู อุ๊ย โอ้โห โหขาใหญ่มาก ตรงโน้น หู เต็มไปด้วยเห็ดมันปู ก็อยากบอกว่า เอ๊ะนี่ เยอะมาก โหนี่ค่ะทุกคน อุ๊บอุ้ยพัง นี่เลย มาเจออีกแล้วค่ะเห็ดมันปู แต่ว่าต้องบอกว่าเดินเลาะมาเยอะมากเลยนะ เกือบถึงบ้านบนเขาแล้วค่ะ แล้วก็มาเจอแถวแถวใกล้ๆบ้านนี่แหละ สามกลุ่มนะ โห นี่กลุ่มแรก นี่ ตรงนี้ด้วย ดูตรงนี้สิทุกคน โอ้โห นี่ ว้าว อือหือ กิ่งสน หุยข้างในหินนั่นก็มีเมื่อกี้ไม่เห็น ไม่เจอไม่เจอเดี๋ยว นี่ ตรงนี้มันหลบอยู่ในซอกหินค่ะ นี่ โอ้ย นี่ อืม นี่ ได้เยอะแล้วค่ะทุกคน เกินครึ่งละเกินครึ่งถุงแล้วนะเนี่ย กลับไปถึงบ้านค่อยไป ค่อยไปตัดขาทีเดียว ดูตรงโน้นค่ะ โอ้ยกลัวจะลื่น หุยเห็ดอะไรเนี่ย โห เห็ดโคน เดี๋ยวเก็บเห็ดมันปูเสร็จก่อนนะค่อยไปดูเห็ดโคน นี่ค่ะ นี่ นี่ โอ้ กวางมันชนนะเนี่ย ล้ม หืม โอ้ย นี่ ยุง หืม ยุง โห ตรงนี้ นี่ ขาอวบๆเลย โอ้ยเหนื่อย ลมกำลังมาแล้วค่ะ อุ้ยเห็ดตรงนี้ขาอวบมากเลย นี่ ขายังใหญ่เลย เกือบเต็มถุงแล้วค่ะ <laughs> ทับกัน เดินต่ออีกสักสิบนาทีก็กลับบ้านแล้วค่ะ นี่ลัดไปตรงนี้ดีกว่า เผื่อจะมี นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้แม่ลินมาเจอเห็ดมันปู ป่าบริเวณนี้เยอะมากเลย นี่ ข้างบนอีกค่ะ นั่น เต็มเลย แล้วก็เมื่อกี้เดินเลาะไปดูทางโน้นนะ ใกล้ๆเนี่ยข้างกิ่งไม้เนี่ยค่ะ เยอะมาก แต่ว่าปัญหาก็คือตอนนี้ ตะกร้าแม่ลินเต็มแล้วค่ะ เอ้ยไม่ใช่ตะกร้าถุงอะเต็มแล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ลินถึงจะเข้ามาเก็บแต่เช้าเลย ออกจากบ้านแต่เช้าแล้วก็ เอาตะกร้าใหญ่มาด้วย เดี๋ยวข้างล่างนี้ก็มีนะคะเนี่ย เนี่ยข้างล่างนี่เยอะมาก ข้างล่างเยอะมาก เนี่ย แต่ดิฉันเก็บไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเต็มแล้วจริงๆ โห นี่ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ นี่ ตรงนี้อีก อุ๊ย ตรงนี้อีก นู่น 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 แล้วก็ไม่แน่นะว่าถ้าเดินลงข้างล่างเนี่ยอาจจะเจอเห็ดอีก แต่ว่าตอนนี้ขอออกจากป่าก่อนค่ะ เพราะว่ามันสี่โมงแล้ว นี่ค่ะสำหรับ โอ้เดี๋ยวเขาจะไปสรุปเห็ดที่บ้านเนาะ เนี่ย นี่เห็ดที่ได้วันนี้ค่ะ เต็มถุงเต็มย่าม พลาสติกเอ้ย ย่าม ถุงผ้าแล้วค่ะเนี่ย เนี่ยถุงซื้อกับข้าว เต็มแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเก็บอีกกลัวมันจะทับกัน กลัวมันจะแตก แล้วก็ ตรงโน้นด้วยค่ะทุกคนโน่นโน่นโน่น เห็ดมันปูเต็มเลย แต่ว่าไม่มีปัญญาเก็บค่ะวันนี้ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ ยังไงก็ฝากติดตามชมคลิปพรุ่งนี้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวมะลินจะกลับมาเก็บที่นี่อีกเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โอ้ย มันจะค่ำแล้วค่ะ กลับบ้านก่อนดีกว่า